เออ เออขายสามจุดห้าใช่ไหม อืมเก็บไว้ให้ฉันด้วย
คุณ
เดี๋ยวมาจ่ายตังค์ให้ใครล่ะ
ที่รัก ผมทำน้ำพริกที่คุณชอบเอาไว้เนี่ยกินด้วยกันไหมอร่อยนะ
น้ำพริกอีกละ
ที่รัก ผมว่าคุณไปเที่ยวมาทั้งคืนกลับมาเช้าแบบเนี้ยผมว่ามัน ไม่
ฉันอยากกินอาหารทะเลเอามาสองพันสิ
ที่รัก คุณเอาเงินพวกนี้ไปซื้ออาหารทะเลผมไม่ว่านะแต่อย่าไปซื้อของใช้แพงๆมาใช้เลยดีกว่า เงินมันหามายากนะ ผมต้องใช้เวลาหกวันเลยนะเนี่ยกว่าจะหามาได้อะ
จะอะไรกันนักกันหนาคุณหาเงินมาได้คุณไม่ให้ฉันแล้วคุณจะไปให้ใคร พ่อแม่คุณก็ไม่มี แล้วอีกอย่างฉันสามารถทิ้งคุณไปหาคนที่หล่อกว่าแล้วก็รวยกว่าคุณได้นะฉันแค่ไม่อยากเห็นคุณมาร้องไห้ขี้มูกโป่งลำพังเงินที่คุณหามาได้ยังไม่พอเลี้ยงตัวเองเลย ถ้าไม่มีเงินก็ไม่ต้องมีปากมีเสียงของฉัน
เอานะนะอย่าโกรธแล้วนะผมขอโทษมามานั่งกินข้าวด้วยกันก่อนมา
เบื่อเว้ย น้ำพริกอะไรนี่คุณกินไปคนเดียวเลย ไม่ต้องมาเป็นห่วงฉัน หาเงินให้มันได้เยอะๆก่อนแล้วค่อยมาพูด เสียคะหนูอยากได้รถยนต์นะ
อืมได้
เสียต้องซื้อให้หนูนะ
คุณมาทำอะไรที่โรงแรมเนี้ย แล้วผู้ชายคนนี้เขาเป็นใครอ่ะ
เสียคะเดี๋ยวเสียกลับก่อนเลยนะ เดี๋ยวหนูนั่งรถกลับเอง ขอบคุณค่ะ
เจอกันพรุ่งนี้นะ
บ๊ายบายค่ะ คงไม่ต้องอธิบายอะไรแล้วนะ คุณดูนี่สิ สิ่งที่คุณหาให้ฉันไม่ได้อะ ฉันอยากได้กระเป๋าแบรนด์เนมรองเท้านาฬิกา คุณก็ให้ฉันไม่ได้ ลำพังแค่ไปกินอาหารทะเลอะคุณยังต้องทำงานตั้งหกวันอะกว่าจะหาเงินมาให้ฉันได้อะ
กิฟ คุณสัญญาผมแล้วไม่ใช่เหรอคุณจะไม่ทำแบบเนี้ยผมขอได้ไหมกิฟนะ ผมผมสัญญานะว่าต่อจากนี้ผมจะตั้งใจทำงานให้มากกว่านี้ผมจะขยันให้มากกว่านี้นะกิฟคุณอย่าทำแล้วนะแบบนี้ นะกิฟนะ
อืม
กิฟกิฟคุณอย่าไปนะกิฟคุณสัญญากับผมแล้วไม่ใช่เหรอคุณยังไม่ทำแบบนี้อะกิฟ วันนี้วันเกิดคุณไงผมซื้อเค้กมาให้คุณนะแล้วเดี๋ยวผมพาคุณไปกินอาหารทะเลนี่นี่ไงกิฟผมมีเงินแล้วกิฟ ผมมีเงินแล้วนะ
อ้าวปล่อยฉันนะ มีอะไรไว้ไปคุยกันที่บ้าน
กิฟคุณอย่าไปนะกิฟคุณสัญญาผมแล้วไม่ใช่เหรอกิฟผมรักคุณนะกิฟคุณอย่าไปกับเขานะ
ไปค่ะไปค่ะเสีย
กิฟ กิฟ กิฟคุณกิฟคุณฟังผมก่อนกิฟ กิฟกิฟ กิฟ กิฟ กิฟ
เพราะผมมันโง่ ยอมทำตัวไม่มีค่า ความรักของผมถึงถูกย่ำยีแบบนี้ ต่อจากนี้ผมคงต้องหันมารักตัวเอง แล้วก็เลิกทำเรื่องโง่ๆสักที